จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันก็มาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จ้า มื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องหยัง ตามสุกัญญามาเบิ่งเลยจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้สุกัญญาอยากกินข้าวสวยกับน้ำพริกปลาทูนะจ้า แล้วก็ปลาแดดเดียวนะจ้า มื้อนั้นสุกัญญากินกับเมี่ยง สุกัญญาก็แซ่บ อยากกินอีก ก็เลยอยากกินกับข้าวสวยเบิ่งนะจ้า แต่มื้อนี้ข้าวสุกัญญาสิเป็นข้าวกล้องนะจ้า เพราะว่าสุกัญญาอยากกินบักเขือเผาจ้า บักเขือเผามื้อนั้นสุกัญญาอบใส่เตาอบนะจ้า มันแซ่บนะ มื้อนี้สุกัญญาก็ไปซื้อมาอีกจ้า แต่ว่ามื้อนี้สุกัญญาบ่มีเตาถ่านเตาไฟย่างเผาคือบ้านเฮานะจ้า สุกัญญาสิใช้เตาไฟฟ้าเผาจ้า เบิ่งมันสิออกมาแบบใดนะจ้า เฮาก็หลังจากเฮากินแล้วท้ายคลิปเฮาก็สิมาทวนคำศัพท์นะจ้า มาเบิ่งคำศัพท์นะจ้า ว่าคำศัพท์ภาษาไทยกับภาษาอิตาลีมันแปลว่าจั่งใดแน่นะจ้า ตรงกับ จ้า มื้อนี้สุกัญญากินข้าวสวยจ้า ข้าวสวยข้าวกล้องเนาะจ้า กับปลาแดดเดียว กับน้ำพริกจ้า กับผักเนาะจ้าเนาะ สามีสุกัญญาก็กินบ่ได้นำคือเก่าละจ้า อาหารไทยแบบมีน้ำพริกมีหยังมันลาวเผ็ดเนาะจ้า ลาวก็สิกินลานาคอนโนชีเนาะจ้า อย่างแรกแล้วอย่างที่สองแล้วก็สิเป็นข้าวกล้องจ้า ข้าวกล้องซื่อๆจ้า ใส่เกลือ ใส่น้ำมันบักกอกเท่านั้นนะจ้า อันนี้จ้าอาหารสามีสุกัญญาอย่างที่หนึ่งจ้า อย่างที่สองก็ข้าวกล้องนะจ้า ข้าวกล้องกับเกลือกับน้ำมันบักกอกจ้า แล้วก็โรยด้วยกาลานาหรือชีสเนาะจ้า น้ำมันเดือดแล้วพี่น้อง มีสองสีเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้า เขาเฮ็ดพิถีพิถันเด้อจ้า คนอิตาลี สุกัญญาซื้อมาสำเร็จรูป ก็กินง่าย อันนี้สีอันน้ำตาลจ้า <laughs> เทใส่โลดจ้า สีสวยงามบ่จ้าพี่น้อง <laughs> สวยเนาะจ้าเนาะ คนอิตาลีเขาพิถีพิถันเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะจ้า หุงข้าวแล้วสุกัญญาก็สิไปเผาบักเขือพี่น้อง <laughs> สุกัญญาอยากกินบักเขือเผาเนาะจ้า สุกัญญาก็สิเอาไปย่างกับเตาไฟฟ้าเนาะจ้า มันสิออกมาเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> ตามมาเบิ่งสุกัญญาย่างบักเขือเตาไฟฟ้าเลยจ้า จ้า สุกัญญาย้านบ่สุกง่าย สุกัญญาก็เลยผ่าครึ่งจ้าพี่น้อง <laughs> เห็นบ่จ้า ผ่าครึ่ง สุกัญญาสิย่างเอาจ้ามื้อนี้ เฮาสิตั้งไว้ประมาณปลาเนาะจ้า โอเค จ้า แล้วค่อยมาเบิ่งสุกัญญาย่างเนาะจ้า มันสิออกมาแบบใดเนาะจ้า มันฮ้องแล้วจ้าพี่น้อง สุกัญญาไปย่างกันบัดนี้ บ่มีเตาถ่านนะพี่น้อง <laughs> อยู่อันต่างประเทศบ่มีเตาถ่าน สุกัญญาก็ใส่เตาไฟฟ้าเอาจ้า กดมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ให้มันสุกไวๆ จ้ะ บัดนี้สุกัญญาสิก็จะไปตำแจ่วปลาทูกันจ้ะบัดนี้ สุกัญญาสิไปตำแจ่วปลาทูกันเด้อจ้าบัดนี้ จ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง <laughs> ผักย่างสุกัญญา บักเขือเผาสุกัญญาจ้า สุกไวอยู่จ้าพี่น้อง สุกัญญาลืมถ่ายตอนสุกให้เบิ่ง โอ้ย คราวเดียวนึงก็สุกแม่จ้า สุกัญญาเฮ็ดไปที่แบบว่าเหมือนย่างปลาเนาะจ้า บัดนี้บักเขือมันโตน้อยกว่าปลาเนาะพี่น้อง มันก็สุกง่ายจ้า ถ้าสุกัญญาบ่ผ่าก็ยังงั้นสุกง่ายเด้อพี่น้อง เบิ่งจ้า เบิ่งข้างหลังมัน <laughs> เห็นบ่จ้า หวาน สุกัญญาซิมมื้อละหวานจ้า แล้วก็ผักที่สุกัญญามักเนาะจ้า สามผักจ้ามื้อนี้ <laughs> ผักสดแล้วก็ผักเผาเนาะจ้าเนาะ น้ำพริกปลาทูสุกัญญาจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า อันนี้ก็ปลาจ้า ตอนนั้นสุกัญญา จ้า อันนี้ก็อาหารอย่างที่สองของสามีสุกัญญาเนาะจ้า ก็ข้าวเนาะจ้า ก็อย่างที่สองของเรา แล้วก็ใส่เกลือจ้า คนอยู่นี่เพิ่นสิมักออกรสชาติอ่อนเค็มแหน่จักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็น้ำมันมะกอกจ้า อาหารอย่างที่สองของสามีสุกัญญาจ้า ข้าวกับน้ำมันมะกอกกับเกลือเนาะจ้า แล้วก็อันโรยด้วยชีสจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง จ้า เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุกัญญาเฮ็ดแล้วแล้ว ข้าวกล้องกับน้ำพริกปลาทู กับบักเขือย่างเนาะจ้า แล้วก็ปลาแดดเดียวทอดเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กินอย่างข้าวสวย ข้าวกล้องจ้า กินข้าวกล้องกับน้ำพริกปลาทู ปลาแดดเดียว ผักสามอย่างเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อสุขภาพจ้า เฮ็ดง่ายๆ สไตล์สุกัญญาล่ะจ้า Delicioso, marito.
Ah, very delizioso. Molto delizioso, delizioso, delizioso il riso della Sukanya. Com'è che si dice? Come si dice in thailandese?
ข้าว
No. Come si dice in thailandese good, delizioso?
อ๋อ ดี ดี
No.
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย อร่อย
Molto อร่อยใช่ไหม
Molto อร่อย Guardate comunque il canale di Sukanya Channel tutti i giorni, perché i nuovi episodi vi fa sempre vedere delle cose nuove Sukanya, eh? Vi insegna, vi fa vedere sempre delle cosette nuove. Mi raccomando, non perdeteveli i video nuovi.
จ้า มาจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง คำแรกก็คือเก่านะจ้า สุกัญญาเนาะ ปลาคือเก่าล่ะจ้า ต้องกินโปรตีนก่อนจ้า ผักที่สุกัญญามักจ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นะจ้า ข้าวกล้องบ่แม่นข้าวสวย พี่น้อง <laughs> แจ่วปลาทูกับข้าวกล้อง ผักจ้ะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังก็เฮ็ดจ้ะ สุกัญญา เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิด เพราะว่าเฮาอยากนะจ้ะ เฮาเฮ็ดแล้วก็แซ่บ ถืกปากถืกใจเจ้าของจ้ะ สุกัญญาบ่ได้ไป สุกัญญาบ่มักไปกินข้าวนอกบ้าน ย้อนว่าเขาเฮ็ดบ่แซ่บ บ่ถืกปากสุกัญญาจ้ะ สุกัญญาอยู่บ้าน สุกัญญาอยากกินหยัง สุกัญญาก็ซื้อมาเฮ็ดจ้ะ บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย <laughs> สุกัญญาอยากกินหยังอ่ะ สุกัญญาก็เฮ็ดเนาะจ้ะ ต้องกินซ้ำสองเทื่อจ้ะ ถึงหายอยาก เพราะหายอยากก็โดนแล้วบัดนี้บ่อยากง่ายจ้ะพี่น้อง ทีแรกสุกัญญาก็กินน้ำพริกกับเมี่ยงปลาเนาะจ้ะเนาะ กินเมี่ยงปลา เอ้า แซ่บ ยังบ่เบื่อจ้ะ อยากกินน้ำพริกกับข้าวสวยอีกล่ะ มะเขือเผาคือแซ่บแท้ ติสุกัญญาเฮ็ดอีก บัดนี้ก็กินหายอยากแล้วจ้ะ บัดนี้ก็บ่อยากไปอีกโดนแล้วจ้ะ บัดนี้ก็คิดหาแนวอยาก แนวใหม่เด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> คนหมั่นเฮ็ดเนาะจ้ะ หมั่นเฮ็ดแล้วก็หมั่นกินนำ แต่ดีอยู่ดอกจ้ะ สามีสุกัญญา อยากกินหยังแล้วก็อยากกินหยังก็ได้กินหมดจ้ะ เพราะว่าสุกัญญาเป็นคนไปซื้อนะจ้ะ ถือบัตรสามีเนาะจ้ะเนาะ อยากกินหยังก็ไปซื้อ ซื้อมากินโลด บ่อดบ่อยากจ้ะ <laughs> พุ้นน้ำข้าวเฮาก็ได้กินพี่น้องเอ้ย มันได้กินข้าวกับน้ำข้าวพร้อม กินไวน์พร้อม ไวน์เคิ่งแก้วเขาก็จะว่าสิบ่กิน ว่าสิบ่กินไวน์ สามีสุกัญญาก็บอกต้องกิน กินเคิ่งแก้วเพิ่นว่าเนาะ สุกัญญาก็เลยกิน แล้วก็อันน้ำข้าวสุกัญญาจ้ะ กินแทนน้ำเลยจ้ะ สามีสุกัญญากินอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วไปแล้วจ้ะ ไปเฮ็ดงานแล้วกว่า สุกัญญาบ่คันแล้วจ้ะ เพราะว่าลาวกินก่อนสุกัญญาเนาะจ้ะเนาะ สุกัญญาก็สิกินไปเว้าไป ตบท้ายด้วยคำศัพท์ที่สุกัญญาเฮ็ดแนวกินมื้อนี้นำเนาะจ้ะ ติดตามเบิ่งสุกัญญาให้จบคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง มะเขือยาวจ้ะพี่น้อง มะเขือยาว ย่างจ้ะ ย่างเตาไฟฟ้า บ่มีเตาถ่านก็ย่างเตาไฟฟ้าได้คือกันจ้ะพี่น้อง สุกไวไวพี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้อง มะเขือเผาแซ่บแซ่บแหม อยากกินหยังก็ได้กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะ สาวอีสานต่างแดน อยากกินหยังก็เฮ็ดกินพี่น้อง มันบ่เฮ็ดบ่ได้กินนะจ้ะ ผู้สาวไทยเฮาที่อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านเฮานี่อยากกิน บ่ได้เสียเวลาเฮ็ดยากเนาะจ้ะเนาะ ไปซื้อเขามากินโลดจ้ะ แต่สุกัญญาอยู่นี่สุกัญญาอยากกิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินจ้ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดจ้ะ
Basta.
หนังปลาพี่น้อง หนังปลาพี่น้องสุกัญญามักหนังปลา หนังปลาย่างหนังปลาแดดเดียวจ้ะ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
Chiaro.
กินปลาแก้เผ็ดก่อน
Eh?
นะ
Per Peppi non. Poi lo stomaco che fa male, eh? Diventate vecchi.
พี่น้องสามีสุกัญญาอันสุกัญญากินไปสุกัญญาก็เผ็ดเผ็ดเผ็ดนะแล้วเราได้ยินนะจ๊ะเราเฮ็ดงานอยู่แล้วก็ว่าอันเจ้าก็เฮ็ดเผ็ดเผ็ดนะคอยเบิ่งเถอะสั่นพี่น้องตอนเฒ่าสิมีปัญหาเกี่ยวกับอันท้อง ตอนนี้เจ้ายังอันสาวอยู่เจ้าก็ยังบ่มีปัญหาแล้วว่าซั่นจ้ะ
Sì.
ว่าบ่เผ็ดได้พี่น้องมื้อนี้ว่าเฮ็ดบ่เผ็ดจ้ะกินไปกินมาเผ็ดคือเก่าวันนี้แหมโอ้ยแต่สุญญาสิกินให้หมดจ้ะเหลือผักได้ซ้ำนี่ <laughs> กินเกลี้ยงเลยจ้ะผัก
The fact that you guys are still here,
Yeah.
I'm
คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง
I'm impressed. You're the recorder players. I feel so attacked by two The old days. Awkward silence.
Yeah. All of
กินปลาแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง <laughs> เผ็ดเผ็ด
Literally created a channel to post.
กินหมากส้มแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง
This guy is an icon, a legend. Is that true?
จ้า เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง กินข้าวกับสุกัญญามื้อนี้จ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า น้ำพริกปลาทูกับปลาแดดเดียวนะจ้า มะเขือเผาจ้า ผักอีกจ้า <laughs> แซ่บๆ จ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า อยากกินหยังก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์สุกัญญา เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์สุกัญญาจ้า จ้า หลังจากที่เฮากินอาหารเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ เฮาก็มาเรียนรู้ฮู้คำศัพท์นำกันกับสุกัญญาเนาะจ้า เพื่อสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องลูกหลานเฮาที่มาเที่ยวอิตาลี หรือว่ามีโอกาสได้มาอยู่อิตาลีเนาะจ้า จ้า มาเริ่มเลยจ้า คำศัพท์มื้อนี้คำแรกเนาะจ้า Vocabolario alimentare di oggi แปลว่า คำศัพท์สำหรับอาหารมื้อนี้เนาะจ้า สอง Riso cotto Riso cotto แปลว่าหุงข้าวจ้ะ สาม Pentola Pentola แปลว่า หม้อจ้ะ หม้อหุงข้าว หม้อต้ม หม้อแกงเฮาเนี่ยจ้ะ สี่ Mestolo Mestolo แปลว่าทัพพีจ้า ห้า Coperchio Coperchio แปลว่าฝาหม้อนะจ้ะ หก Riso integrale Riso integrale แปลว่าข้าวกล้องเนาะจ้ะ เจ็ด Grill elettrico แปลว่าเตาย่างไฟฟ้านะจ้ะ แปดจ้ะ Melanzane grigliate Melanzane grigliate แปลว่ามะเขือเผาเนาะจ้ะ แปลว่ามะเขือเผาเนาะจ้ะ เก้าจ้ะ Pasta al peperoncino e sgombro Pasta al peperoncino e sgombro แปลว่า น้ำพริกปลาทูนะจ๊ะ 10จ้า Pesce Pesce essiccato al sole แปลว่าปลาแดดเดียวเนาะจ้า จ้า เป็นยังไงจ้า คำศัพท์สุกัญญามื้อนี้ อย่าลืมไปเบิ่งหลายๆรอบ แล้วก็หัดเว้านำสุกัญญาเด้อจ้า สิได้นะจ้า สิได้เว้าภาษาอิตาลีได้ ได้รู้คำศัพท์อิตาลี เวลาเฮามาเที่ยว สิบ่ได้มีปัญหาเนาะจ้ะเนาะ เรียนรู้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะจ้า <laughs> จ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับสุกัญญาแหน่เด้อจ้า แล้วก็อยากฮู้เรื่องหยัง อยากให้สุกัญญาปรับปรุงแก้ไขเรื่องหยัง ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็แค่นี้นะจ้า สวัสดีจ้า Ciao, ciao, ciao.